ทักทายภาษาอังกฤษ
Hello good morning everybody เป็นไงคะครูเก๋เองค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะอ้ออย่าลืมออกเสียงตามครูเก๋ด้วยนะคะอ่ะชิ้นแรก อะไรคะอ่าเสื้อกันหนาวนะคะ coat coat เสื้อกันหนาวนะคะ สีอะไรคะ สีขาว white สีขาวนะคะ coat เสื้อกันหนาว ชิ้นต่อไปเลยค่ะฟึบอะไรคะ ผ้าพันคอ scarf scarf ผ้าพันคอ พันแบบนี้นะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย หมวกไหมพรมนะคะเด็กๆ ออกเสียงว่า wool hat wool hat ใส่แบบนี้นะคะเด็กๆ เป็นไง อบอุ่นดีไหมคะ ต่อไป มีอยู่สองข้าง เรียกว่า ถุงมือนะคะ ออกเสียงว่า glove glove ถุงมือ ต่อไปเลยค่ะ ถุงเท้า sock ถุงเท้า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ clothes เสื้อกันหนาว sock ถุงเท้า scarf ผ้าพันคอ ต่อไป glove glove ถุงมือ สุดท้ายนะคะ wool hat wool hat หมวกไหมพรมนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ วันนี้ได้รับความรู้กับครูเก๋เยอะแยะมากมายเลย อย่าลืมเปิดทบทวนดูหลาย ๆ รอบนะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย